สวัสดีครับนะครับผมช่างหัสนะครับ ก็คลิปวิดีโอนี้นะครับก็ มา รีวิวนะครับเป็นเครื่องนะครับรุ่น D8000 นะครับ เป็น เครื่องลูกค้านะครับ ส่งกลับมาซ่อมนะครับ นะฮะ ลูกค้าบอกเปิด3เพลงนะครับ พังเลยนะฮะ ก็นะครับ พอเปิดเครื่องมาก็นะฮะแทบตกใจนะครับ เพราะว่า เรามาดูกันว่ามัน มีเคาะอาการไป ด้วยในตัวนะครับ นะฮะ ก็ตัวนี้เป็น 8,000 นะครับ รุ่น 8,000 ซึ่งรุ่นนี้นะครับเป็นออเดอร์ที่ลูกค้าเนี่ยนิยมใช้กันเยอะหลายหลายหลายแท่นนะครับ ก็ นะฮะ มีเสียกลับมาบ้างนะครับ แต่ก็ไม่เคยเจอถึงขั้นขนาดนี้นะฮะไม่เคยเจอถึงขั้นขนาดนี้นะฮะดูแกนนะครับ แกนนี้กระดกเลย นะครับแกนนี้กระดกเลยครับ จริงๆมันต้องติดราบนะแกนนี้กระดกเลยนะฮะ ทั้งสองข้างเนี่ยนะฮะแกนนี้ยกลอยขึ้นมาเลยนะฮะ แล้วก็ ฟิวนะฮะ ฟิวนี่ขาดนะครับแล้วก็เอาทองแดงมาบัดกรีเชื่อมต่อด้วยนะครับ นะฮะ เอาทองแดงมาเชื่อม เพิ่มอีกนะฮะ แล้วก็ soft start นะครับ soft start ระเบิดนะฮะ ครบสูตรเลยนะฮะ มาดูซิว่าฟิวหลังแท่นยังอยู่ดีไหมนะครับ โอเคฟิวหลังแท่นก็ไปนะครับ แต่ก็มีนะครับ ลวดทองแดงบัดกรีติดไปด้วยนะครับ ก็ นะครับเต็มสูบนะครับ เต็มกราฟเลยนะฮะ ลำโพงยังอยู่ไหมลำโพง ครับฟิวลำโพงยังอยู่ นะฮะ แต่มีคราบแบบนี้นะฮะผมรู้แล้วนะฮะ นะฮะ ก็มีรอยซ่อมมาด้วยนะฮะมีรอยบัดกรีนะฮะมีรอยซ่อมมาด้วยนะฮะ ก็คง เสียแล้ว ลองซ่อมเองหรือยังไงก็ไม่แน่ใจนะฮะ นะฮะ ก็จริงๆแล้วนะฮะผมก็ นะฮะ รุ่น 8,000 เนี่ยนะครับผม จำหน่ายออกไปเยอะนะฮะจำหน่ายออกไปเยอะ ลูกค้าแต่ละคนเนี่ยใช้งานเนี่ยผมดูออกนะครับว่า ใช้ งานแบบไหนนะครับ อย่างตัวเนี้ยแกนมันก็เดินแบบเนี้ยแสดงว่าลวดมันร้อนจัด ถ้าลวดร้อนจัดเนี่ย หรือแกนร้อนจัดเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยจะมาจาก โหลดต่ำเกินนะฮะเผลอๆต่ำกว่า2โอห์มแน่นอนนะฮะ เพราะว่าลูกค้าผมเนี่ยเอาไปใช้ลง2โอห์มเนี่ย ต่อให้เล่นงานดนตรีเล่นโหดนะฮะ ก็คือ ใช้เป็นอะนะครับ ไม่เป็นอาการนี้แน่นอนนะฮะ แต่เนี้ยคือเล่น2โอห์มลงต่ำกว่า2โอห์มแน่นอนนะครับ เพราะว่าลวดเนี่ย มันร้อนจนขั้นกระเดิดออกมาขนาดนี้เลย นะฮะ ก็น่าจะต่ำกว่า2โอห์มแน่นอนนะครับ นะ แล้วก็คงยันค้างเลยอะแช่ค้างยาวเลยนะครับ นะฮะ มันก็คงสุดตัวมันนะฮะก็คงสุดตัวนะฮะ อาการนี้นะครับ น่าจะ class D พังก่อน น่าจะ class D พังก่อนนะฮะ เพราะว่าฟิวส์เนี่ยชุดนี้ขาด ฟิวส์ชุดนี้ก็จะเป็นของข้างนี้นะครับ เดี๋ยวต้องลองเช็คดูก่อนว่าโมดูลช็อตไหมนี่ยังไม่ได้เช็คนะครับ แต่ถ้าฟิวส์ชุดนี้ขาดเนี่ยแสดงว่าโมดูลเนี่ยต้องมีอาการช็อต พอโมดูลช็อตปุ๊บเนี่ยนะ โมดูลช็อตเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าจะ คือพอโมดูลมันช็อต แล้วเอาฟิวส์มา เอาสายไฟมาจ้ำด้วยหรือเปล่า เหมือนกับว่าพอโมดูลมันช็อตหรือว่าแบบฟิวส์ตรงนี้มันขาดปุ๊บเงี้ยก็เลยเอาแบบ เอาสายทองแดงมาต่อฟิวส์ลองดูว่ามันจะติดไหมมั้ง ถ้ามันช็อตอ่ะ มันจะดึง switching พัง นะฮะ ผมก็ไม่แน่ใจว่าพอ ฟิวส์ตรงนี้ขาดปุ๊บนะฟิวส์ตรงนี้ขาดปุ๊บ ลูกค้าก็เอาฟิวส์ ทำฟิวส์ใหม่นะครับ เอาทองแดงมาต่อปุ๊บ พอฟิวส์ตรงนี้มันไม่ขาดนะครับ มันก็จะมาตัดฟิวส์นี้ก่อน นี่ มันก็จะมาตัดฟิวส์ตรงนี้ เพราะฟิวส์ตรงนี้ผมใส่ไป30แอมป์ ส่วนฟิวส์หน้าตรงนี้นะครับ ผมใส่ไป50นะครับ เพราะว่า เหมือนเป็นสะพานไฟเฉยๆนะครับ แต่ผมจะให้มันตัดที่หลังมันก็ตัดจริง ๆนะครับ พอฟิวส์ตรงนี้ขาดปุ๊บ ลูกค้าก็คงเอาฟิวส์ตรงนี้ มาเชื่อมทองแดงเพิ่มปุ๊บ แล้วก็คงลองเปิดใหม่อีกรอบนึงนะครับ NTC ก็คงระเบิดนะฮะโป๊ะตรงนี้นะครับ ก็คือจบเกมนะฮะ นะฮะก็คือจบเกม น่าจะเป็นอย่างนี้นะ แต่ส่วนหนึ่งเนี่ยผมมองแล้วว่าลูกค้าน่าจะหนึ่งอะโหลดต่ำนะฮะ น่าจะต่ำกว่า2โอห์มแน่นอนนะครับ ถึงได้เป็นอาการนี้นะครับ แล้วก็คงแช่ยาวเลยนะครับ ลูกค้าบอกเปิด3เพลงพังก็คือ3เพลงแบบ ไฟค้างเลยอย่างเงี้ยมันก็นะ ฮะสเปคมันแรงนะ แต่เราต้องใช้ให้เป็นนะครับ สเปคนี้นะฮะ ก็ประมาณนี้นะฮะถ่ายไว้ให้ดูนะฮะ